เมื่อตอนทุกๆครั้งเลยอะ ที่เราอะ จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆของชีวิตที่เข้ามาเนี่ย เราอาจจะมีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างที่เป็นแผนเป็นการเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนหรือเป็นข้อๆว่า ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เราได้สิ่งนี้มาแล้วมันจะดี มากๆเลยเราจะสำเร็จมากๆเลยเนี่ย เราอาจจะเริ่มจากการนึกหรือคิดดูก่อน แต่อาจารย์แนะนำข้อหนึ่งได้ไหม อาจารย์แนะนำให้เราอะจดมันลงไป เขียนมันลงไป ว่าเราอยากได้อะไร เป็นรูปธรรมไงพอเราเขียนด้วยมือของเราเองแล้วเนี่ยเราก็จะมีความตั้งใจที่ลงไปแล้วก็มีหลักฐานปรากฏอยู่ว่านี่คือสิ่งที่ใจของเราเนี่ยมันต้องการจริงๆแล้วมันก็จะเป็น เป้าหมาย มันจะเป็นความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็กลายเป็นคำอธิษฐานจิตแล้วก็กลายเป็นความสำเร็จในที่สุด ดังนั้นเราจะนึกนึกเอาหรือเราจะจดเอาก็ได้ แต่จะให้ดีที่สุดอาจารย์แนะนำข้อหนึ่งนะ เราจดด้วยปากกามนตรามหายัน ปากกามนตรามหายันเป็นปากกาที่อาจารย์เนี่ยปลุกเสกลงไปนะ ให้มีฤทธิ์มีพลังในการที่เราเขียนคำอธิษฐานจิตของเราลงไป แล้วมันเกิดเป็นความสุขความสำเร็จตามที่ใจมุ่งมั่นปรารถนา นี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำให้เราใช้ ตั้งแต่ที่เราเริ่มที่อยากทำให้สำเร็จสำเร็จ แล้วยังไม่พอนะ ถ้าอยากสำเร็จเพิ่มขึ้น ให้มันมีพลังมากๆให้เราสวมใส่ กำไลที่เรียกว่ากำไลมนตรามหายันกำไลมนตรามหายันเนี่ยนะ เนื้อกำไลนะเป็นอัลลอยที่ไม่ลอกไม่ดำนะแล้วก็ free size สามารถที่จะใส่ได้ทุกไซส์เลยสามารถที่จะปรับขนาดได้ด้วยตนเองอาจารย์เขียนยันที่ประจุเอามนเอาพลังที่ได้ทั้งเสน่ห์ทั้งเมตตา ทั้งทรัพย์สินเงินทองครบครันอยู่ในวงเดียวนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเล่าถ้าเรามีความตั้งใจที่ดีลงไปด้วยปากกามนตรามหายันและ ใช้ ของที่มีพลังในการดึงดูด เอาสิ่งที่เป็นความมุ่งมั่นปรารถนานั้นให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจด้วยพลังบารมีและด้วยมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์รับโชคอยู่ในชุดเดียวกันครบชุดชุดนี้คือชุดที่อาจารย์แนะนำให้ทุกคนมีไว้แล้วก็สำเร็จเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราทำขอให้ทุกคนโชคดีได้ครอบครอง ชุดมหายันต์รับโชคลาภตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป